สวัสดีครับเจ้าใน Payday 2 ซึ่งซื้อ Data อะไรดีเซ็ตให้หมดเลย เมื่อกี้อัดแล้วไฟล์เสียลมเสียด้วย ก่อนอื่นมันต้องมา safe house ก่อน รอแป๊บมันโหลดอยู่ ได้ละ This is Bane อะไร ready เลย ลมไม่ดี
Guys, I'll see you later. Go see Bain inside.
เว้ยเดินไปทางไหนได้วะเนี่ย เข้าบ้าน First Touch เลย ซื้อมาใหม่ เข้าบ้านแล้วไง โอ้ ต้องรอมันโทรมาอีก อะไรเนี่ย 12321ต้องกด F เหมือนเดิม
You don't even have to answer the phone. I'm keeping my eyes on you, as usual.
ยินดีต้อนรับ
You've had a vacation worthy of real heisters. You worked hard. You needed it. But you're needed once again.
นายเป็นที่ที่ต้องการตัวมากที่สุด
There is a room behind the kitchen.
ใช่ไหม
Go there. I've prepared the starting kit for you.
อือฮึ เอ้า ก็ปืนชุดเดิมนี่หว่า ภาค2
Now put your mask on.
ใส่หน้ากาก
All right, let's do this. First of all, beside that starter kit, another package is waiting for you in the back alley.
อะไร
My accomplice will assist you.
อ๋ออยู่นี่
He's waiting. Look up.
อุ้ย ตกใส่หัว ปึก
Pick it up. It's your money that I laundered.
อ๋อ เป็น เงิน
Some extra in there for your generous contribution to Overkill.
ไหนดูดิ ยังยิงได้หรือเปล่า
You can count it. I hope everything is there.
นั่นแหละ เอากลับมาเก็บ ปาไงวะ G โอ้เงิน เก็บให้หมด โอ้ มาเป็นปึก มีแค่100เดียวเอ้ยมีแค่1,000เดียว ปึกใบละ100ได้แค่1,000เดียว อือฮึ เดี๋ยวมันจะให้ตกแต่งที่หลัง ให้เงินมันทำไมมันในเมื่อมันไม่ให้เงินเราอะ อือ ขอต้อนรับมากับที่ safe house อือฮึ โอเค นี่อะไรเนี่ย โอเค ดูได้หมดเลย นี่แหละ อ๋อ แน่ อ๋อให้ นี่เก็บกระสุน เติม เก็บกระสุนอีก กระสุนไม่จำกัด เฮ้ยแต่งหน้ากากได้ป่าวะเนี่ย อ๋อ คีย์การ์ด เอาไปเปิดเลย The Wall อ๋อ จะมีเงินให้
ไม่มีอะไรมันไม่ปิดประตูบ้านเลย
โอเค
ล็อกเลยนะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวเนี่ย
นี่แหละเนี่ย
ล็อกบ้าน
โต๊ะวางแผน ไม่ ปืนก็มีตั้งเยอะแต่มีให้2อัน นี่แหละ มีอะไรอีก lockpick lockpick เพื่ออะไรวะ ช่างมัน ออกแล้ว
Opening them is what matters.
ออกแล้ว จะได้เงินสักเท่าไหร่ 5,000 โอเค 5,000 คือ level up นี่ เอาใบนี้เลย เพิ่มเงิน 20,000 20,000 20,000 โอเคเอาเงินไปทำแล้วเนี่ยไหน เอ้าทำไมได้มันแค่ 21,000 offshore 4,000 คืออะไรวะ skill เอา skill ทำอะไรดี Mastermind อ๋อ ไว้เดี๋ยวค่อยอัพแล้วกัน เดี๋ยวค่อยอัพแล้วกัน ไปแล้ว